อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สายวันจันทร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกหกค่ะไปค่ะพี่น้อง ตาเออย่าออกมาลูก อย่าออกไปอย่าออกไป มาเฮา ตาเอไม่ได้เอากล้วยมาฝากเลยหาซื้อไม่มี หาซื้อไม่มีมามากินอันที่มีนี่ลูกนี่ ตาเอ <laughs> พามาเบิงกวางจ้าได้ยังกิน ได้ฟางขาวได้ไมยราบ ได้ฟางขาวได้ไมยราบได้เขาได้หญ้าธรรมชาติจ้าวันนี้นะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้มีความสุขมากๆนะคะสุขกายสุขใจ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงจ้าฝากช่องน้ำแน่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะขอกำลังใจด้วยจ้า อินดี้ อินดี้ครับแน่เหรียญตะขี้ตมพี่น้อง มีตะขี้ตม บ่อน้ำมันตื่นจ้า <laughs> มันเลยเป็นขี้ตม มีคลิปที่เอ่ออินดี้แล้วเล่นน้ำอยู่ด้วยค่ะเห็นไหมพี่น้อง พ่อพันธุ์นะคะ ชื่อคลิป ชีวิตอินดี้ห้านาทีแห่งความทรงจำนะคะ เราเล่นน้ำเต้นดงดงอยู่งามดีเลยค่ะพี่น้องตามไปชมด้วยค่ะ ชื่อคลิปว่าชีวิตอินดี้ห้านาทีแห่งความทรงจำ ไอ้นี้แปดนะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนลูกเราเอาไปไว้ทางโน้นหมดแล้วจ้า แยกออกไปห้าตัวนะคะ แยกออกไปหมดแล้ว ตาเอ ตาเอ น้องเก้าน้องสิบน้องสิบเอ็ดน้องพารวยน้องอินดี้เอ้ยน้องอุ้งอิงไปอยู่ฝั่งโน้นหมดแล้วนะคะ ทางนี้เตรียมไว้ให้คุณแม่ออกลูกค่ะ มีพวกฟางแห้งพวกนี้เพิ่นจังสิอบอุ่นนะคะ ฤดูหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อินดี้ ค้นหาอะไรอะลูก มึงค่ะพี่น้อง เราค้นหา ค้นหาอะไรอะลูกเอาเจาะลงไปเลย ค้นหาอะไรครับ ค้นหาอะไรลูก เขาใกล้จะหลุดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดหมากกระดิ่งไว้ด้วย ถ้าเขาหลุดจะเห็นนะคะพี่น้องที่สนใจเขาหลุดนะคะ เขาแก่เขาหลุดกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยจ้า สบายดีไหม พี่น้องคะรูซ่าลูกผสมกวางมาจะโตใหญ่กว่ารูซ่าร้อยประมาณสิบถึงยี่สิบเซนได้จ้า ของอดัมฟาร์มเฮามีทั้งรูซ่าลอยมีทั้งรูซ่าผสมกวางมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำให้เห็นเห็นนะคะ นี่ค่ะ สองตัวนั้นรูซ่าร้อยตัวข้างหลังนี่ผสมกวางม้านะคะ เขาจะสูงกว่ากัน ประมาณสิบยี่สิบเซนนะคะ <laughs> โปรเด็ดอยู่วันนี้ยี่สิบพฤศจิกายนวันสุดท้ายแล้วนะคะโทรมานะคะพี่น้องคะ ใครสนใจจองไว้ได้จ้า วางมัดจำจองไว้เลยจ้า วางมัดจำจองไว้ได้จ้ะวันสุดท้ายแล้ว ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งนะคะโทรมานะคะพี่น้องค่ะ โทรมาได้เลย โทรมาได้เลยค่ะ ใช่ไหมคุณอินดี้ ใช่ไหม อร่อยไหม มีข้าว ที่เขาไม่เอา มีไมยราบ มีหญ้าธรรมชาติ มาลุก <laughs> สอง ตัวนี้เป็น รูซ่าผสมม้านะคะ รูซ่าผสมม้า ความสูงประมาณร้อยสิบเซน ใช่ไหมอะตอม อะตอมิก เอาไป แม่ให้อะไรเธอก็จะกินไอ้นี่เอาไหม เอาไหมนี่ เอาไหมนี่เอามานี่ เอาไหมนี่ อะ เอาไหมนี่เอา เอานี่เอา <laughs> อะตอมน้องอะตอมน้องออนอินนะคะคนนี้อะตอมคนนี้ออนอินนะคะ มี เอฟ ซี ฝากความคิดถึงมา <laughs> ฝากพี่น้องติดตามลูกเพิ่นแน่เด้อจ้าอยู่ในท้องนะจ้า สิ้นปีนี้เราคาดว่าจะทยอยออกมาเจ็ดตัวนะคะคาดการไว้สูงเลยพี่น้องเจ็ดแม่เจ็ดโตเลยจ้าขอกำลังใจในเด้อค่ะ น้องอาตอม อุ้ยตัวนี้แห่งบิ๊กเอฟ <laughs> ตัวนี้ยิ่งบิ๊กเอฟเลยท้องหนูนี่ ท้องหนูบิ๊กเอฟจริงๆเลยนะเธอ พี่น้องคะ เลี้ยงกวางนี่ ย่างว่าล่ะเนาะจ้าทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำ เลี้ยงแล้วก็มีความสุขที่ได้เบิ่งได้แง่งเขาค่ะพี่น้องค่ะ นางเบิ่งนางแง่ง ผู้ตัดหญ้าให้เพิ่นก็มีความสุขคือกันค่ะลุงอ้นแล้วก็ว่าได้ตัดหญ้าให้กินได้เบิ่งได้แง่งก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วว่า โปรเด็ดยังอยู่นะคะถึงวันที่ยี่สิบนี้จ้า พูดราคาสิได้จัดโปรอีกไม่กับปีใหม่พูดราคาบาทนี่ นะคะพรุ่งนี้ก็ราคาเดิมแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ราคาเดิมแล้วจะมีโปรอีกทีก็คงประมาณปีใหม่จ้า แต่ว่าพี่น้องก็สามารถโทรมาพูดคุยคือเก่าละได้คือเก่าละค่ะ ราคาจังใดเป็นจังใดโทรมาพูดคุยได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้องขอบคุณที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยค่ะเด้อฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ในได้จ้าเด้อ ค่ะ อู้ยบั้นท้ายใครนี่แม่เข้าใจว่าเหมือนวัวเลยนะเนี่ย <laughs> ค่ะพี่น้อง พบพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ สุขสวัสดีค่ะ